มาเสร็จแล้ว 20 นาทีแล้วนะคะ ดูมันจะเหมือนซึมๆเข้าสู่ผิวเหมือนกัน เห็นไหมว่ามันจะซึม เดี๋ยวเรามาล้างออกนะคะ น้องกายถูเองเลย ดีมาก เฮ้ยเบาๆ
หนักมาก
หลังใช้ทันทีจะรู้สึกว่าผิวนุ่มเนียนขึ้นมากจริงๆ สินค้าทุกชิ้นมีอย.นะคะ ไม่เป็นอันตรายเช็คได้ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเช็ด เห็นใช้เลย นี่คือหลังจากไอ้นี่เสร็จแล้ว สครับแล้วก็มาร์ค สครับโดยไม่ต้องล้างออก สครับประมาณ 10 นาทีก็ได้ หรือจนมันแห้งๆอะค่ะ แล้วก็มาร์คต่อทันที 20 นาที อ่ะ น้องกายลอง เฮ้ย ลองมือเปียกมาค่ะ นี่ คือหลังจากใช้สบู่สครับมาร์คเสร็จแล้วดู ขนาดคนดำแต่เกิดนะคะ โอเคนะ คนดำแต่เกิดก็ใช้แล้วก็ขาวได้ ต่อไปจะมาบำรุงด้วยโลชั่นต่อเลย น้องกายจะมือที่เปียกมาไอ้นี่ทำไม โลชั่นฟรุตตี้ กลางคืนจริงๆเราก็ทากันแดดด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าแสงไฟในห้องก็ทำให้ดำได้ แต่วันนี้ก็จะมารีวิวโดยแบบไม่ต้องใช้กันแดด เพราะว่า จะได้ไม่ต้องหาว่าขาวได้กันแดด โลชั่นฟรุตตี้นี่ก็ขาวใส เกลี่ยง่ายนะคะ ซึมไวกลิ่นหอมด้วย อ่ะน้องกายลองเทียบ ดู นี่คือใช้สบู่สครับมาร์คโลชั่น อันนี้คือผิวที่ดำแต่เกิดอยู่แล้ว โอเคนะคะ